มาวันนี้เราก็จะมาทำปลานิลนึ่งกันนะคะ เริ่มจากเอาปลานิลที่แช่แข็งโป๊กอยู่ในตู้เย็น มาละลายน้ำแข็งให้ปลาตัวนิ่มขึ้น วัตถุดิบก็มีดังนี้ ซอสฝาเขียว ซอสหอยเกลือ รสดีปลานิลกระเทียมพริกแห้ง พริกแดง ใบกระเพราใบมะกรูด หอมหัวแดงตะไคร้ โดยเริ่มจากเราจะหั่นตะไคร้เป็นฝอยๆนะคะ แบบนี้ ตะไคร้ที่ใช้ก็ประมาณ สี่ห้า ต้นนะ เอามาหั่นฝอยๆ แล้วเราจะเอาไปตำต่อนะคะ คือตะไคร้เราจะไม่ได้เอามายัดตามท้องหรือว่าตามปากปลาเนาะ เราจะเอาไปตำผสมไปในเครื่องเลย มันจะได้เข้าเครื่องกัน หั่นเสร็จแล้วก็มาตำนะคะ เราเองใช้ครกหินตำนะ ใครสะดวกก็ถ้ามีเครื่องปั่นก็คือใช้เครื่องปั่นก็ได้ แต่เราชอบใช้ครกหินตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตำไปเรื่อยๆ เป็นผู้หญิงต้องสวยถึกและปึกปึน อ่า ต่อไปนะคะ เราก็ใส่พริกแห้ง หอมหัวแดง กระเทียมลงไป พริกแห้งนี่ถ้าเกิดเราชอบรสเผ็ดจี๊ดจ๊าด ก็ใส่ไปเลยตามใจชอบนะ คือของเราใส่ไปประมาณกำหนึ่งแหละ ไม่ได้นับว่ากี่เม็ดแหละ เอาตามความพึงพอใจของแต่ละคนเนาะ ก็ตำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะละเอียดแล้วก็เข้ากันนะ นี่ตำให้แหลกแล้ว แล้วเราก็มาล้างปลากันนะคะ เราจะล้างปลาด้วยเกลือนะ ก็คือใช้เกลือ เรามีเกลือป่นนะ เราก็ใช้เกลือป่น เกลือไอโอดีน เกลือแกงบ้านเรานี่แหละ คือเขาเรียกว่าใช้เกลือกรอกไปตามเหงือกปลา ในปากปลา ในท้องปลา แล้วก็ทาไปบริเวณผิวหนัง คือทาให้ทั่วๆค่ะ แล้วก็ใช้เกลือขยำขยำขยำ คือใช้เกลือล้าง คั้นคั้นคั้นไปพักหนึ่ง ล้วงปาก ตรงท้อง ตรงลำไส้ ตรงเกล็ด ตรงครีบ ตรงเหงือกอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เกลือล้างเกลือทา ขัดขัดขัดนะ เพื่อจะเอาน้ำคาวปลาออก หลังจากนั้นเราก็เอาไปล้างในน้ำเปล่านะคะ เกลือที่ใช้ขัดนี่คือใส่ได้ตามต้องการเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเค็มนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องล้างน้ำเปล่าออกอยู่ดี ให้เน้นเป็นพิเศษก็คือตรงเหงือกปลาปากแล้วก็ท้องนะ อันนี้คือล้างเยอะๆหน่อย เพราะน้ำคาวปลาจะแบบอยู่ตรงนี้มาก สูตรนี้ก็คือต่อให้ปลาไม่ร้อนก็ไม่คาวนะคะ หลังจากล้างปลาเสร็จเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่อง เอาเครื่องที่เราตำไว้ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยรสดี แล้วก็เกลือป่นนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ กะเอานะ เราไม่มีสูตรตายตัวว่าต้องเท่านั้นเท่านี้นะคะ อ่าโอเค หลังจากนั้นก็ขยำขยำให้เข้าเครื่อง แล้วก็เอาเครื่องนั้นมายัดตามท้องตามครีบตามปากปลานะคะ ทาให้ทั่วๆ ทิ้งไว้พักหนึ่งสักประมาณสิบนาทีก็ได้ หลังจากนั้นเราก็เอาหวดมาค่ะ ใบตะไคร้ ใบกระเพรา ใบมะกรูด แล้วก็เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนหัวใส่ก่อน ส่วนกลาง แล้วก็ส่วนหางใส่ไปค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำที่เหลือใส่ไปเลยนะ เดี๋ยวน้ำเนี่ยมันจะลงไปใต้หม้อ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ผ่านไประยะหนึ่งกะว่าปลาใกล้จะสุกแล้วเราก็เอาผักที่เราหาได้นะคะ มาใส่ข้างบนหวดเลย นี่ แถวบ้านเราก็มีคะน้าเม็กซิกัน แล้วเราก็มาไว้ข้างบน แล้วก็ปิดฝานะคะ นึ่งไปเรื่อยๆจนกว่าปลาจะสุก ระหว่างนั้นเราก็เอามาทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็จะมีพริกหอมกระเทียมเอาไปเผานะคะ ระวังนะ อย่าให้ไหม้จนดำปีแบบเราของเราคือแบบเผลอไปหน่อย น้ำพริกก็จะดำนิดๆนะ แต่ก็กินได้นะคะ ไม่มีผลอะไร เสร็จแล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ตัดด้วยผงนัวนิดหน่อย คือพริกนี่คือเผ็ดมาก เราเป็นคนกินเผ็ดนะ แต่ถ้าไม่มีอะไรตัดก็คือเผ็ดมาก เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆอย่าลืมนำไปลองทำกันดูนะคะ ง่ายนิดเดียวจ้ะ